สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ป้าจันจะมาสอนทำ YouTube Thumbnail กันนะคะ โดยใช้ Canva ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูงานที่ป้าจันทำไว้ก่อนแล้วนะคะ จะมีอยู่ในโฟลเดอร์ของป้าจันจะเขียนว่า YouTube Thumbnail นะคะ อันนี้คือ YouTube Thumbnail ทั้งหมดที่ใช้ใน ClassStart Academy Channel ของป้าจันนะคะ เรามาดูที่ Channel ของป้าจันนิดนึงนะคะ โดยส่วนใหญ่ป้าจันก็คือสอนนะคะ การใช้ Information Technology ต่างๆนี่แหละค่ะนะลองกดเข้าไปดูสักอันหนึ่งนะคะ นะคะ กดเข้าไปดูค่ะนะคะที่ Edit นะคะในหน้าของ YouTube Channel เราเนี่ยนะคะก็จะมีช่องที่ให้ใส่ Thumbnail ได้เองด้วยนะคะซึ่งพอเราออกแบบมาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ไว้ในนี้ค่ะ นี่คือทั้งหมดที่ป้าจันออกแบบโดยใช้ Canva ทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะอย่างแรกนะคะเราจะเข้ามาที่หน้าของ Canva นะคะแล้วก็กดไปยัง Thumbnail ที่ป้าจันทำไว้ก่อนแล้วนะคะ จริงๆเราก็ทำการ search ได้นะคะไปที่ search แล้วเราก็เลือกเอา template ที่เราต้องการจะใช้นะคะการใช้สีเหลืองใน YouTube Thumbnail นะจะเป็นตัวดึงดูดความสนใจได้ดีทีเดียวนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มหน้าเพจแล้วก็เลือกเป็นสีเหลือง นะคะเลือกหน้าเพจเป็นสีเหลืองนะคะแล้วเราจะทำงาน ชิ้นด้านบนเนี่ยทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟอนต์ที่ป้าจันใช้นะคะชื่อว่า เอฟ ซี Friday นะคะซึ่งจะต้องอัปโหลดฟอนต์เข้ามานะคะ อันนี้ซื้อเป็นลิขสิทธิ์ที่ซื้อมาถูกต้องนะคะป้าจันไปที่ Brand Kit ค่ะนะคะเพื่อจะโชว์ให้น้องๆดูก่อนว่าป้าจันอัปโหลดฟอนต์เข้าไปนะคะ อัปโหลดฟอนต์อยู่ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีฟอนต์ที่ป้าจันอัปโหลดเข้าไปนะคะ ทีนี้ฟอนต์ที่ใช้สำหรับงานชิ้นนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี Friday นะคะ ขนาดของ YouTube Thumbnail เนี่ยจะถูกเซตเอาไว้นะคะที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลตามคำแนะนำของ YouTube นะคะเพราะนั้นตัว Canva เขาก็จะเซต ตัว width กับ height ของตัวกราฟิกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำโดยการใส่ตัวข้อความก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็น heading ซึ่งจะต้องเป็นขนาดขนาดใหญ่ชัดเจน ดึงดูดความสนใจให้เข้ามาคลิกได้นะคะ แล้วก็ทำการเลือกฟอนต์เสร็จเรียบร้อยก็จะพิมพ์คำเข้าไปว่าเป็นคำว่าการใช้นะคะ แล้วเราก็ทำการ drag เพื่อจะขยายขนาดของฟอนต์ออกมานะคะ อย่าพยายามใช้ฟอนต์ทั่วๆไปนะคะ มันก็จะไม่มีความเป็นจุดเด่นนะคะ แล้วก็ต้องพยายามทำให้เป็นตัวเข้มตัวโบด้วยนะคะ จะได้เห็นได้ชัด rotate หรือว่าเอียงนิดหน่อยค่ะนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ป้าจันจะทำการกดเข้าไปที่ Element แล้วก็เลือกที่ Line and Shape หรือว่า Search เอาก็ได้นะคะป้าจันก็จะ Search นะคะ เป็น Rounded Square นะคะ ก็ลองดูนะคะ ทีนี้ถ้ามันไม่มียังไงเราก็สามารถกดเลือกเอาได้เองก็ได้นะคะเดี๋ยวป้าจันจะเลือกมาสักอันนึงนะคะ กดเลือกมาได้เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนสีนะคะ จะทำการเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะ ก็ไปกดที่การเลือกสีให้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ทำการ rotate นะคะ ให้ขนานกันกับข้อความด้านบนที่เขียนว่าการใช้นะคะทีนี้ป้าจันก็จะใส่ Canva โลโก้ลงไปนะคะ โลโก้นี่สำคัญมากนะคะ เป็นการตอกย้ำนะคะ ว่าเรากำลังสอนอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้คือสร้างความรับรู้ให้ผู้ใช้นะคะ แล้วเขาก็จะคาดหวังได้ก่อนที่เขาจะคลิกเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจัดวางให้บนล่างซ้ายขวาอยู่เท่ากันนะคะ เหมาะสมแล้วนะคะ เราก็ดูนะคะ มันจะมีกริดอยู่ตรงกลางน้องๆเห็นนะคะ จัดให้อยู่ตรงกลางให้เรียบร้อย แล้วก็กรุ๊ปนะคะ ทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็กรุ๊ปทั้งสองชิ้นเข้า แล้วก็ rotate ค่ะ ให้ขนานกันกับข้อความด้านบนนะคะ จัดสี่เหลี่ยมนี้ให้อยู่พอกันกับตัวอักษรด้านบนนะคะ กอไก่กับชอช้างด้านหลังนะคะทีนี้เราจะมาใส่คำว่า tips กันนะคะ เราจะมาทำใหม่นะคะ นะ เราก็ไปใช้ฟอนต์ที่เขามีให้จากด้านบนก็ได้นะคะะเราได้มาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนคำว่า top สิบ เป็นคำว่า tips นะคะ ปรับขนาดของฟอนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับขนาดของฟอนต์นะคะ แล้วก็ rotate มันด้วยนะคะ ทั้งฟอนต์และจุดสีแดงนั้นต้องปรับให้มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ rotate ให้มีมุมเอียงที่เท่ากันนะคะ กับคำว่าการใช้นะคะ ระยะห่างของข้อความนะคะ ข้อความเล็กก็คือคำว่า tips นะคะ แล้วก็ข้อความใหญ่คือคำว่าการใช้เนี่ยนะคะ จะต้องไม่ห่างกันมากค่ะ เพื่อจะให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันหรือ unity นะคะ เมื่อสื่อความหมายนะคะ ของสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอในครั้งนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ทำการ rotate นะคะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ จัดวางให้อยู่ตรงกลางของคำว่าการให้ดีให้ดีๆนะคะ ต่อมาค่ะ ป้าจันจะใส่ภาพนะคะ โดยจะไป take screenshot นะคะ ของ Canva มานะคะ ป้าจันก็จะอยู่ที่หน้านี้ แล้วก็เปิด Snipping Tools ซึ่งมากับตัว Windows สิบ เนี่ยนะคะ แล้วก็ทำการ take screenshot เรา take screenshot ของรูป Canva นะคะ หรือว่าสกรีนของ Canva เนี่ยแหละนะคะ เพื่อจะทำให้เขาเห็นว่าเราต้องการจะสื่อสารว่าเราใช้ Canva ในการทำ thumbnail นะคะ อะ พอได้แล้วเราก็ทำการ Copy รูปมานะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ Canva แล้วก็เพจลงไปค่ะ จากรูปนี้นะคะ เราจะมีการใส่เฟรมใส่กรอบนะคะ ให้อยู่ในลักษณะของโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็กดเข้าไปที่ Edit Image แล้วก็เลือกที่ Smart Mockup นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ป้าจันก็จะเลือกเอาอันที่เป็นมือที่จับตัวโทรศัพท์เอาไว้นะคะ เรากดเลือกค่ะ แล้ว Canva เขาก็จะเอารูปใส่เข้าไปในเฟรมอัตโนมัตินะคะ พอเราได้รูปแล้วเราก็ทำการขยายภาพนะคะ ขยายตามความเหมาะสมเลยนะคะ จัดวางให้พอเหมาะเอียงเล็กน้อยนะคะ ทิ้งขอบข้างเอาไว้นะคะ ด้านขวาด้านซ้ายเท่ากันนะคะ มือที่ถูกตัดอยู่ด้านล่างนะคะ อย่าให้เห็นขอบมือนะคะ เลือกลงมาเลือกภาพลงมาให้ดีนะคะ เลื่อนลงมาค่ะนะคะ โอเค พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะไปทำการดาวน์โหลดค่ะ ก็กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดด้านบนนะคะ แล้วเลือกเป็น พี เอ็น จี นะคะ เลือกเฉพาะเพจที่เราต้องการจะดาวน์โหลดออกมานะคะ เราก็เลือกเป็นเพจที่สามนะคะ ทำการดาวน์โหลดค่ะ โอเคนะคะ เรามาดู กดดูผลงานนิดนึงค่ะ นะคะ อ่า นี่แหละค่ะ ผลงานที่เราทำจาก Canva เมื่อกี้นะคะ